รหัสดาว 78 รายงานตัวครับนี่เป็นคำพยากรณ์ของดวงเดือนสิงหาคม 2565 นะครับในช่วงครึ่งเดือนหลังนะครับสำหรับชาวลัคนาราศีมิถุนนะครับผมรวมพลัง3เกษตราธิบดีนะครับพฤหัสอาทิตย์เสาร์นะครับ ครับก็ได้โปรดกดติดตามกันเอาไว้นะครับจะได้ไม่พลาดคำทำนายในข่าวต่อไปสำหรับชาวลัคนาราศีมิถุนนะครับโอ้ยเดือนนี้ก็เรียกได้ว่าดีเยอะๆนะฮะดีเยอะๆยิ่งตอนท้ายเดือนเนี่ยนะฮะดีเยอะยิ่งขึ้นเลยนะเพราะว่ามันจะเป็นจังหวะที่ตัวท่านเองเนี่ยนะครับจะมีความเป็นเกษตราธิบดีด้วยนะครับเป็นเกษตราธิบดีในภพพันธุของท่านเองนะฮะดังนั้นเนี่ยเรียกได้ว่า โอ้โหเรียกใครทำงานที่บ้านทำงานที่มีสถานที่ประกอบการเนี่ยนะโดยเฉพาะใช้บ้านเป็นที่ทำงานว่าโอ้จะได้รับผลดีมากๆนะครับเพราะมีความเป็นเกษตราธิบดีดังนั้นเนี่ยจังหวะตรงนี้นะฮะจังหวะตรงนี้เนี่ยนะฮะก็เรียกได้ว่าความเป็นราชาโชคนะครับที่เกี่ยวข้องกับลาภผลเนี่ยนะฮะก็มานะฮะมาแล้วมาโอ้โหเรียกว่าจะได้โชคแบบปุบปับฉับพลันเลยดังนั้นเนี่ยยังไงเรื่องบ้านเรื่องรถเนี่ยนะฮะ <laughs> เลขบ้านเลขรถเนี่ยอย่าทิ้งนะครับ <laughs> อย่าทิ้งนะครับว่าอย่าทิ้งเลยทีเดียวนะฮะโอกาสยังได้นะฮะยังได้ยังมีจังหวะที่ดีอยู่มากนะฮะก็ ยังไงก็อย่าเผลอ <laughs> เรียกอย่าเผลอนะฮะอย่าเผลอความเป็นสุภะนะฮะก็ยังจัดว่านั่นดีอยู่นะฮะเพราะว่า ดาวพระราหูซึ่งเป็นดาวเจ้าเรือนภพสุภะของท่านเนี่ยมีความเป็นเทวีโชคอยู่นะครับอยู่เป็นเทวีโชคอยู่ในภพลาภะซะด้วยดังนั้นเนี่ยก็จะดึงลาภดึงผลมาให้ท่านอยู่เนืองๆเลยทีเดียวนะครับโอ้ยจังหวะที่เรียกว่าย้ายออกมาจากวินาศเนี่ยนะครับเรามาอยู่ตรงนี้เนี่ยชีวิตเปลี่ยนกันเลยทีเดียวนะครับหลายๆท่านนี่เรียกได้ว่าโอ้หายใจหายคอกันโล่งเลยทีเดียวแล้วทีนี้เนี่ยในจังหวะที่มันเกิดขึ้นประมาณนี้อย่างนี้เนี่ยนะฮะก็เรียกได้ว่า ช่วงดาวอาทิตย์เนี่ยฮะซึ่งเป็นเจ้าเรือนภพสหชามามีความเป็นเกษตราธิบดีเนี่ยการที่จะได้รับนะฮะความร่วมมือการที่จะได้รับความช่วยเหลือการหยิบยื่นนะฮะความช่วยเหลือนะฮะ จากผู้ที่เรียกได้ว่ามียศมีตำแหน่งสูงกว่าอะไรต่างๆเหล่านี้เนี่ยนะจะเป็นไปได้มากจะเป็นไปได้เยอะนะฮะเรียกได้ว่าโอ้โหเขานึกถึงเราตลอดนะนี่เรามาหลับตานี่มองยังมองเห็นหน้าเราเลยอะนะฮะดังนั้นเนี่ยไม่ต้องกลัวนะครับสำหรับชาวลัคนาราศีมิถุนนะครับช่วงจังหวะตรงนี้เนี่ยบางทีเนี่ยในจังหวะเงินมันหมุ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 นอยู่เนี่ยก็ยังใจแป้วๆว่าเราจะหมุนเงินทันหรือเปล่านะไม่ต้องกลัวนะครับไม่ต้องกลัวฮะช่วงนี้งานเข้าครับงานเข้านี่ดีนะไม่ใช่งานเข้าแบบไม่ดีนะงานที่เรียกได้ว่าเข้าเนี่ยก็จะเรียกได้ว่านำพาโอกาสนำพาเรื่องราวที่ดีมา มากนะฮะมากจริงๆนะครับผมโอ้ยแล้วก็ไอ้ความเป็น ราชาโชคนะฮะของ ภพดาวเจ้าเรือนภพลาภะเนี่ยจะเป็นไปตั้ง2เดือนนะฮะต่อเนื่องกันไปเลยทีเดียวดังนั้นเนี่ยเรียกได้ว่ามีทำกันไม่หวาดไม่ไหวแต่ก็อย่างว่าแหละครับเขาดันเข้ามาสถิตอยู่ในภพวินาศดังนั้นเนี่ยโอ้โหเรื่องที่มันจะทำให้เราได้เงินเนี่ยมันจะเป็นเรื่องที่เรียกได้ว่า ปุบปับฉับพลันแล้วก็เหนื่อยยากกันพอสมควรทีเดียวมีการเดินทางมีการเปลี่ยนแปลงของเรื่องราวอะไรต่างๆที่รวดเร็วนะฮะดังนั้นเนี่ยเราเนี่ยนะจะต้องเรียกได้ว่า มีความ <laughs> ปรับตัวได้อย่างรวดเร็วฮะถือไม่งั้นเนี่ยก็จะทำให้ตัวเราเนี่ยเสียโอกาสหรือพลาดโอกาสต่างๆไปสำหรับชาวลัคนาราศีมิถุนเนี่ยนะผมเชื่อว่าเรื่องการตัดสินใจเรื่องการเปลี่ยนแปลงเนี่ยไม่น่ากังวลนะไม่น่ากังวลเพราะว่าตัวท่านเองเนี่ยจะเป็นเรียกว่าเป็นคนที่มีการตัดสินใจกล้าได้กล้าเสียเนี่ยเรียกได้ว่าโอ้ยไม่ยิ่งหย่อนไปกว่าใครแล้วครับก็เรียกได้ว่าสู้ได้ฮะผมว่าสู้ได้แล้วก็เร็วพอนะฮะที่จะได้รับประโยชน์จากการที่ดาวเนี่ยจรมาในลักษณะนี้นะฮะในช่วงเวลานี้ในเดือนนี้เลยทีเดียวนะดังนั้นเนี่ย สำหรับ ดาวที่จะจรมาในลักษณะอย่างนี้เนี่ยแน่นอนครับเมื่อจรมาแล้วเนี่ยนะนอกจากจะนำสิ่งดีๆมาให้แล้วก็ยังเขาเรียกว่าไงอะนำภาระมาให้บ้างนะครับก็คือภาระค่าใช้จ่ายที่เกี่ยวข้องกับบุตรบริวารนั่นเองนะฮะดังนั้นเนี่ยจัดสรรให้ดีนะครับได้มาแล้วก็เรียกได้ว่ายังไงก็อย่าปล่อยออกไปให้บุตรบริวารจนหมดเราต้องเก็บไว้ลงทุนบ้างอะไรบ้างนะฮะถึงจะดีนะฮะถึงจะดี ครับก็จะถึงเวลาที่จะใช้ไพ่ Oracle ศรัทธาปาฏิหาริย์นะมาร่วมด้วยในการออกคำทำนายนะครับก็มีปัญหาในใจมีความถามนะครับตั้งจิตแล้วก็เลือกไพ่1ใน4กองออกมานะฮะก็ผมเองจะเป็นตัวแทนเปิดให้นะครับคำพยากรณ์ก็จะใช้เป็นแนวทางในการตัดสินใจนะครับผมอ่ะเรามาตั้งจิตอธิษฐานเลือกไพ่ไปพร้อมๆกันนะครับ ครับสำหรับท่านที่เลือกไพ่ได้กองที่1นะครับ แม่ท่านเลือกไพ่ได้ไพ่เทวดานะฮะประจำตัวของท่านเลยนะฮะดังนั้นเนี่ยการที่ท่านจะไปติดต่อการที่ท่านจะไปเจรจาไม่ว่าจะเป็นเรื่องใดๆนะครับเรียกได้ว่า ประสบความสำเร็จนะฮะอย่างแน่นอนนะครับจะได้ผลลัพธ์เป็นไปในทิศทางที่บวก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 และบวกนะฮะสำหรับตัวท่านที่จะต้องเข้าไปเกี่ยวข้องเกี่ยวพันกับเรื่องของการคุยการพูดการเจรจาอะไรต่างๆทุกอย่างจะเป็นไปโดยความสบายทุกอย่างจะเป็นไปด้วยความราบรื่นนะครับเพราะว่าตัวท่านเนี่ยมีการตัดสินใจที่รวดเร็วแล้วก็เหมาะสมกับเรื่องราวอะไรต่างๆที่ท่านจะไปพูดคุยด้วยดังนั้นเนี่ยก็ขอแสดงความยินดีครับกับการที่จะประสบความสำเร็จกับการที่จะไปดีลกับเรื่องต่างๆที่สำคัญสำคัญเหล่านี้ครับผม สำหรับท่านที่เลือกไพ่กองที่2นะครับก็เรียกได้ว่า ก็จะเป็นคนที่มีอำนาจมากบารมีนะครับมีการตัดสินใจอะไรต่างๆซึ่งเรียกได้ว่าจะนำไปสู่ความสำเร็จนะฮะอย่างรวดเร็วนะครับเรียกได้ว่า กล้าได้กล้าเสียใจถึงนะฮะใจถึงมากๆนะครับมีโอกาสที่คือเรื่องที่อะไรต่างๆที่ เข้ามาแล้ว ต้องตัดสินใจด่วนต้องตัดสินใจเร็วเนี่ยจะทำให้ตัวท่านเนี่ยได้รับผลได้รับผลดีได้ไปในทิศทางที่บวกนะครับกับ เรื่องที่จะต้องดิวไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็แล้วแต่นะครับคือท่านพูดเขาเชื่อ ประมาณอย่างนั้นเลยทีเดียวเรียกได้ว่าไม่ต้องเขาเรียกได้ว่าชี้ไปเลยว่าจะเอายังไงชี้ไปเลยว่าตัวท่านเนี่ยสามารถทำอะไรได้ท่านก็จะได้ รับนะการ ร้องเขาเรียกอะไรการอนุญาตตามที่ตัวท่านเนี่ย ต้องการทำให้สำเร็จนั่นเองนะฮะสำหรับท่านที่เลือกไพ่กองที่3นะครับก็เรียกได้ว่ามีความสมบูรณ์มีความเพียบพร้อมมีความสุขในครอบครัวนะครับก็เรียกได้ว่าจังหวะชีวิตมาถึงจุดที่เรียกว่า ทำงานแล้วมีเงินมีทองไหลมาเทมานั่นเองนะครับก็เรียกได้ว่ามีกำไรเป็นกอบเป็นกำเป็นเรื่องเป็นราวนะครับก็ นำพาความ โชคดีนะครับมีสิริมงคลเรื่องราวอะไรต่างๆนี่ดูมันช่างดูสะดวกแล้วก็ง่ายดายนะครับก็สำหรับผู้ที่เขาเรียกได้ว่าไง อยากมีลูกเนี่ยเรียกว่ายังมีโอกาสมีลูกเลยเนี่ยครอบครัวนี่เรียกว่าเปลี่ยนไปด้วยความรักใคร่เปลี่ยนไปด้วยความ สุขความสำเร็จนะฮะก็สำหรับท่านที่เลือกไพ่ได้ใบนี้นี่ก็ถือว่าเป็นไพ่ที่ดีมากๆใบหนึ่งนะครับเป็นเรื่องของความอุดมสมบูรณ์เป็นเรื่องของความเจริญเป็นเรื่องของความสำเร็จอย่างแท้จริงนะครับสำหรับท่านที่เลือกไพ่ได้กองที่4นะครับท่านได้ไพ่พญาครุฑนะครับการได้ไพ่พญาครุฑเนี่ยนะฮะก็เรียกได้ว่าการทำอะไรก็ตามนะครับก็ต้องอาศัยความมีอำนาจความมีบารมีหรือมีการที่ต้องเข้าไปเกี่ยวข้องนะฮะกับ ราชการหรืออะไรต่างๆดังนั้นเนี่ย ก็ ตัวท่านเองนั่นแหละ เป็นคนที่เรียกได้ว่าจะมีอำนาจตัวท่านเองนั่นแหละจะเป็นคนที่มีบารมีนะฮะมีลูกน้องนะฮะมีความมั่นคง จัด เรียกได้ว่ามีอิทธิพลต่อ การทำสิ่งต่างๆที่ตัวท่านเนี่ยเข้าไปเกี่ยวข้องเรียกได้ว่าอะไรก็ตามที่ท่านเข้าไปทำเนี่ยท่านถือว่าท่านแน่นะฮะท่านแน่แล้วก็เรียกได้ว่าไม่ต้องกลัวแพ้ใครเลยทีเดียวคนอื่นเขาเกรงท่านอยู่นะคนอื่นเขาเกรงท่านอยู่ดังนั้นเนี่ย โอกาสที่ท่านจะได้รับสิ่งที่ต้องการเนี่ยเรียกได้ว่ามีสูงนะครับแล้วก็ ไม่ต้องกังวลนะสบายใจได้เลือกไพ่ใบนี้ <laughs> ครับสำหรับชาวลัคนาราศีมิถุนนะครับในเดือนสิงหาคมนี้นะฮะก็จังหวะยิ่งช่วงท้ายเดือนยิ่งดีนะครับเพราะว่าดาวประจำตัวจะมีความเป็นเกษตราธิบดีดังนั้นเนี่ยจังหวะนี้ดาวอื่นดีแล้วเนี่ยก็เรียกว่าลุยกันได้ เต็มที่นะครับยังท้ายเดือนนี้ยังมีดีกว่านี้อีกนะ <laughs> ก็ขอแสดงความยินดีด้วยครับโปรดเมตตากดแชร์กดไลค์กดติดตามคอมเมนต์มาเป็นกำลังใจในการทำคลิปในคราวต่อไปรหัสดาว78สวัสดีครับ